ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ความสำคัญและการรักษาพระไตรปิฎก 1.11.8 การสังคายนาครั้งที่ 7 การแปลและเรียบเรียงอรรถกถาฎีกาและอนุฎีกา จากภาษาสิงหลเป็นภาษามคธอักษรบาลี เมื่อ พ.ศ. 1587 มูลเหตุ ทางการคณะสงฆ์อันมีพระมหากัสสปเถระเป็นประธาน และทางราชการบ้านเมืองอันมีพระเจ้าปรักกมพาหุเป็นประมุข เห็นว่าคัมภีร์พระไตรปิฎกที่เรียกว่าปาลิ เป็นภาษามคธอักษรบาลี และคัมภีร์อธิบายพระไตรปิฎกซึ่งเรียกว่าอรรถกถานั้น ก็ได้แปลและเรียบเรียงเป็นภาษามคธอักษรบาลี อันเป็นตันติภาษา สอดคล้องกับคัมภีร์พระไตรปิฎกแล้ว ส่วนคัมภีร์อธิบายอรรถกถาซึ่งเรียกว่าฎีกา และคัมภีร์อธิบายฎีกาที่เรียกว่าอนุฎีกา ยังมิได้แปลและเรียบเรียงเป็นภาษามคธ ยังเป็นภาษาสิงหลบ้าง เป็นภาษาสิงหลปะปนกับภาษามคธบ้าง ควรจะได้แปลและเรียบเรียงเป็นภาษามคธให้หมดสิ้น จึงได้ดำเนินการแปลและเรียบเรียงคัมภีร์ดังกล่าวเป็นภาษามคธอักษรบาลี อันเป็นตันติภาษา เช่นเดียวกันกับคัมภีร์พระไตรปิฎกและคัมภีร์อรรถกถา นับเป็นการสังคายนาครั้งที่ 4 ในลังกาทวีป สถานที่ลังกาทวีป สันนิษฐานว่าที่โลหะปราสาทเมืองอนุราธปุระ องค์อุปถัมภ์พระเจ้าปรักกมพาหุ การดำเนินการ หรือการจัดการคือ พระมหากัสสปเถระเป็นประธาน พร้อมด้วยกากสงฆ์ กรรมการเฉพาะกิจสงฆ์ ซึ่งเป็นพระสงฆ์ผู้เชี่ยวชาญพุทธธรรมจำนวน 1,000 รูป ระยะเวลา 1 ปีจึงสำเร็จ กล่าวกันว่าหลังจากที่ได้มีการสังคายนาครั้งนี้ได้ไม่นานพระเจ้าอนุรุทธมหาราช กษัตริย์กรุงพุกามแห่งประเทศพม่า นับถือศาสนาพุทธฝ่ายเถรวาทได้เสด็จไปลังกาทวีป และทรงจำลองคัมภีร์พระไตรปิฎกพร้อมทั้งคัมภีร์อรรถกถา ฎีกาและอนุฎีกา นำมาประดิษฐานไว้ศึกษาเล่าเรียนในประเทศพม่า ต่อแต่นั้นมาบรรดาประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนา เช่นไทย เขมร ก็ได้ส่งพระสงฆ์และราชบัณฑิตไปจำลองคัมภีร์พระไตรปิฎก อรรถกถาฎีกาและอนุฎีกา นำมาประดิษฐานไว้ศึกษาเล่าเรียนในประเทศของตนบ้าง ความรู้เพิ่มเติม เมืองหลวงของศรีลังกามีทั้งหมด 4 แห่งคือ 1 อนุราธปุระ มีอายุเดียวกันกับอาณาจักรอ้ายลาวของไทย 2 โปโลนะรุวะ มีอายุรุ่นเดียวกันกับนาเจ้าและสุโขทัย 3 แคนดี้หรือสิริวัฒนาบุรี มีอายุรุ่นเดียวกันกับอยุธยา 4 โคลอมโบหรือชัยวัฒน์บุรียุคเดียวกันกับกรุงรัตนโกสินทร์ นครโปโลนะรุวะในยุคที่รุ่งเรืองสุดขีดนั้นอยู่ในยุคสมัยของพระเจ้าปรัมกมพาหุ ที่ภายหลังได้รับการยกย่องเป็นมหาราชองค์หนึ่งของลังกา พระเจ้าปรัมกมพาหุมหาราช ได้ชื่อว่าทรงทำคุณให้แก่พระพุทธศาสนาอย่างมาก ได้รับการยกย่องจากชาวลังกา เหมือนพระเจ้าอโศกมหาราชของอินเดีย ทำการสังคายนาพระไตรปิฎกสร้างวัดวาอารามเจดีย์อีกหลายแห่งในเมืองโปโลนะรุวะ เช่น ถูปารามเชตวัน วัดพระเขี้ยวแก้ว สร้างอ่างเก็บน้ำสำหรับให้ประชาชนได้ใช้บริโภคอุปโภคอีกนับพันแห่ง แต่ที่สำคัญคืออ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ของพระองค์ ถือว่าเป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่ที่สุดของลังกา จนกลายเป็นทะเลสาบในชื่อว่าปรัมกมพาหุสมุทร ที่มีคุณค่ามหาศาลต่อการดำรงชีพของชาวลังกาจากอดีตถึงปัจจุบัน ซากของโปตคันวิหารเป็นหอสมุดใหญ่เพื่อเก็บรักษาพระไตรปิฎกและคัมภีร์ต่างๆ ทางพระพุทธศาสนาที่พระองค์ทรงดำริให้ชำระขึ้นมาใหม่ พระเจ้าปรัมกมพาหุได้ให้นักปราชญ์ในสาขาต่างๆ เขียนและรวบรวมวิชาตำราเหล่านั้นเก็บไว้ด้วย เจดีย์ทรงระฆังคว่ำก็อยู่ติดกับวิหาร พระเจ้าปรัมกมพาหุ พระองค์ทรงเป็นนักรบผู้ปรีชาอย่างยิ่ง ได้ทรงทำสงครามกับอินเดียและพม่าหลายครั้ง ในประวัติศาสตร์ได้บันทึกไว้ว่า พระเจ้าปรัมกมพาหุมหาราชได้ทรงยกทัพโจมตีพม่าในสมัยพระเจ้าอลองสินธู เพราะทรงกริ้วที่กษัตริย์พม่าจับทูตของพระองค์คุมขังจนล้มป่วย สงครามคราวนั้นพระเจ้าปรัมกมพาหุได้ชัยชนะ และพระเจ้าอลองสินธูถูกปลงพระชนม์ ความรู้เพิ่มเติม การเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาในพม่า พระเจ้ามหาราชาสิริอนุรุทธเทวะ หรือพระเจ้าอนาวรธา หรืออโนรธา ทรงมีพระนามเดิมว่า เมงซอ หรือมังซอ เป็นพระราชโอรสของพระเจ้ากุนซอ กองพยู ทำการล้มล้างราชบัลลังก์จากพระเจ้ายองอูซอระหัง ต่อมากะยินโซได้ล้มล้างราชวังคืน ราชบัลลังก์คืน พระราชบิดาทรงหนีไปผนวก แต่ต่อมากะยินโซสวรรคตระหว่างการล่าสัตว์ ทำให้สุกเตขึ้นครองบัลลังก์ มังซอจึงถือโอกาสล้มบัลลังก์คืนมาให้พระราชบิดา พระราชบิดาปฏิเสธการขึ้นครองราชย์ พระองค์จึงสถาปนาตนในราชวงศ์พุกามอย่างเป็นทางการ ได้ทำนุบำรุงบ้านเมือง ขยายอาณาจักรไปทั่วสารทิศ ได้นำพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทมาแทนที่ศาสนาอริเดิมของพระองค์ ทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองในพม่าจนถึงปัจจุบัน สวัสดีค่ะ